มีไลน์แมนสองออเดอร์นะ
ต้องคันนะ
สองคัน
ธรรมดาสองไข่ข้าวโพดหนึ่งระเบิดหนึ่ง
เปิดกันนะ
ดังพร้อมกันหรือว่าไง
เออ นี่อยู่
ของตัวเองอันไหนออเดอร์ไหนเนี่ย
ธรรมดาสองไอ้ไข่
ไข่ข้าวโพดหนึ่งระเบิดหนึ่ง
ไข่ข้าวโพดหนึ่งโรตีระเบิด
โอเคเดี๋ยวกำลังทำให้ครับ
อ๋อคันนี้จะไปทางไหน
หาทางไปไม่ถูก
ไม่สงสัยคิดว่ายังปิดอยู่มั้ง
งงไง คนไม่เคยมาก็งงนะ
งงดิเอากลวยตั้ง หันไปอีกทีมืดด้วยมองไม่เห็น
อืม ใช่ไฟตรงนี้มันดับไง ปกติมันสว่างเนี่ยไฟมันดับ ไฟเสากลางเนี่ย
เส้นหนูอยู่ก็ดับเนี่ยตรงปั๊มปตทน่ะดับ ดับตั้งนานแล้วตั้งแต่ทำท่อ
เออนี่ดับนานนะเหมือนกันนะเนี่ยไม่เห็นเขามาทำเลย
มันติดแล้วนะรอบหนึ่งนะไอ้ช่วงนั้น มันก็มาดับอีก
ดับอีกรถแทบจะชนกันแล้วถ้ามอไซค์ไม่มีไฟนี่เรียบร้อยเลย
มองไม่เห็นนะเนาะ
มองไม่เห็นเลย
อืม วางโคสวยๆเปิดฝาสวยๆ อีกเจ้าหนึ่งอะไรวะ
ไข่ชีส กับฝอยทองธรรมดานั่น
ไข่แว่น
อ่า
วันนี้ดีไหม
ไม่ดีเลย
อ้าว
มันเงียบเงียบตอนเย็น
นี่ นี่มี มีถ่ายเหรอ
เรานึกเรานึกว่าไลน์แมนระบบโดนตัดไปแล้ว
อ๋อ
<laughs>
<laughs> มันเงียบจัด
ไม่ไม่ได้ยินเสียง LINE MAN นะวันนี้
เฮ้ยมันเงียบจัด
<chuckles>
วันนี้รอบที่สี่
วันนี้ได้เยอะไหมวันนี้
เป็นได้สี่รอบ
โอ้ วันนี้ได้เยอะอยู่ครับ วันนี้ ยี่สิบ กว่าออ
โอ้
ผมมาแต่เช้าอะพี่
ฮะมาวิ่งกี่โมง
มาแต่ เจ็ดโมง
โอ้
ว่าเปิดรับงานตอนอาบน้ำ ว่าเปิดรับงานเลย
วิ่งก่อนก็ได้ก็ได้เยอะ
นี่มาวิ่งตอน
<chuckles>
วันนี้นี่วิ่ง จะบ่ายโมงแล้วลงลงงานเสร็จ
อ๋อ อ๋อ โรงงานอยู่
ลงงานอยู่ไงวันนี้สามคันตื่นตั้งแต่ตีห้านู่นนะ
อือฮึ มันเหมาใช่ไหมพี่
เหมา
อ๋อ ดีเลย
ได้หลายทาง
เพื่อนบอกอะไรมึงจะทำอะไรนักหนาอ๋อหนี้กูเยอะก็เลยว่าอย่างงี้
<chuckles> คนเรานี่เราขยัน ขยันนี่ก็ว่า <chuckles>
ที่ไหนเราไม่ได้ขยันหรอกกูหนี้กูเยอะ
ไม่ได้ขยันหนี้เยอะ
ภาระเยอะ
ครับ
มันจำเป็นต้องทำ
อะไรเนี่ย
อันนี้ไปส่งไหนเนี่ย
บ้านของ <chuckles> ห้ากิโล
ไป
ห้า
ไปบ้านคล้อง
ครับ ก็ หก กิโล ได้ สามสิบสาม บาทครับ
นี่นี่ไปนี่
นี่ใกล้
นี่ ชนะรักนี่
อ๋อ ใกล้ ๆ บ่อยมากเลยชนะรัก
อืม สั่งบ่อย
ครับ
โอ้วันนี้ให้ใกล้บ้างเหอะเมื่อวานอ้อมอ่ะเชื่อไหม
โอ้โฮ <chuckles>
อะไรนะลูกสาวกำนันไปบ้านสิงห์
ครับ อ่าแล้วก็
แล้วก็ขี่มาอีกหน่อยรับจากบ้านสิงห์ไปบางแพพ
โอ้โฮ
อสักพักจากบางแพย้อนกลับมาโพรามบอกโอ้โห
<laughs> ผมเคยไปอยู่สุดนู้นน่ะ บ้านคลอง งานเด้งที่ริมเขื่อนโอ้โฮขี่กลับมาริม
อ่ะให้ อันนี้ม้วนหนึ่งเหรอ
หั่นหั่น
เขื่อน
เออ
เออม้วนม้วนไปได้
แล้วกลับไปส่งที่บ้านสิงห์ <chuckles>
แล้วนี่เมื่อคืนปิดท้ายนี่ปิดจ็อบนี่เลย
ข้างบนมันดี
ได้เมื่อวานได้ได้หกร้อยกว่าบาท
อ๋อ ครับ โอ้ ดีเลยอะ
ปิดจ็อบอะไรรู้ไหมเขื่อนแล้วไปส่งคลองข่อยดู
โอ้โฮ นั้น อัน รอบนั้นได้เยอะ <chuckles>
บอกโอ้โห
<chuckles>
เมื่อวานนี้เป็นอะไรที่ว่าโดนแต่งานไกลทั้งนั้นเลยอ่ะ
อะฮะ
อืม
แต่มันได้เพิ่มใช่ไหมคะ
อ่ะได้ได้อยู่
มันครับมันก็นับตั้งแต่ลานไปที่สุขาเลยครับ <chuckles> แต่ผมจะอยู่ตรงไหนไม่รู้แหละ
เออ
<chuckles> มันนับจากลานมา
ก็เดี๋ยวเป็นเป็นไหมเวลาพอรับออเดอร์อะไรเสร็จมันจะหักบาทหนึ่งแต่ไม่แต่แต่ไม่เกี่ยวกับไอ้นั่นนะ
อาใช่ครับ มันจะมัน มันมันจะหัก หักบาทหนึ่งครับ
เออมันหักเพราะอะไร
มันเป็นภาษีครับ ภาษีที่เรามีรายได้มูลค่าเพิ่มของเราอะ เป็นรายได้ของเรา มันจะหักภาษี
ไม่ไม่พูดถึงว่าสมมุติเราเติมตังไปเงี้ยห้าร้อย แล้วพอพอเราวิ่งงานเสร็จปุ๊บมันจะหัก
ครับ เราเราวิ่ง ครับ
มันจะเหลือสี่ร้อยเก้าเก้า
ใช่ครับ มันจะหักบาท มันจะเป็นภาษีไอ้รายได้ของเรา
อ้าวแล้วก็ไอ้ที่วิ่ง บอกที่ดูบอกกับวิ่งสมมติว่าได้ยี่สิบเอ็ดบาทสมมติ
ครับ
เอ้าแล้วมันหักภาษีไอ้นี่ตรงไหนหรือว่ามันหักของเรา
เออไอ้ของเราจาก ยี่สิบเอ็ด บาท เหลือ ยี่สิบ บาท อะไรเงี้ย <chuckles> ครับ
เออก็งงไง นี่นี่ก็เลยงงว่าตกลงว่ามึงหักอันไหนกันแน่
<chuckles>
ตกลงหักไอ้ที่เติมค่าเที่ยวหรือว่ามึงหักตังกูวะนี่ก็งง
เออใช่ ถ้าเหมือนกับว่าหักเครดิตเราด้วย หักค่าเที่ยวเรา
เออวันนี้นี่ข้องใจนี่ถามเลย
อ๋อ ครับ
นี่ถามแล้วเขาบอกอะไรอะ ถ้าสิ้นปีมาเออคือเคลมคืนได้ค่ะเขาว่า
อา มันจะเบิก ทวี ห้าศูนย์ อะไรของเขา
เออทวีห้าศูนย์อะไรไม่รู้นี่ข้องใจเนาะ
ครับ ครับ
นี่ก็งงอยู่อะไรอะเติมไป <laughs> พอส่งงานปุ๊บหัก
<chuckles> ยุบไปเรื่อยไปเรื่อย <chuckles>
เออหักทีละบาท
ทีละบาทก็ได้ อย่าไปหักเยอะ <chuckles>
ฮัลโหลจ้าจ้า จ้า พรุ่งนี้ไม่มีงานวิ่งแม่งแต่วัด
อ๋อ ครับ
ขอบคุณค่ะ
จะบอกว่าวันนี้โอ้โหขอใกล้หน่อยเถอะเมื่อวานวิ่งไป
แล้ววันนี้งาน งานเยอะดีมากเลย พอได้อยู่ เพราะเมื่อเช้าฝนมันตกอะ
ใช่ไหม
ครับ
นี่มาวิ่งจะบ่ายโมงแล้วนี่เกือบจะได้สามร้อยแล้ว
อา <chuckles> เดี๋ยวครึ่งมาก็ได้
ก็ก็ถือว่าโออยู่
ใช่ครับ พี่ลงของด้วย รวมวันนี้พี่ได้เป็นพันแล้วแหละ <chuckles>
ฮะ
ได้เป็นพันแล้วมั้ง
อะฮะ
รวม ๆ ของ
ไข่ชีส
พันกว่า
พันกว่า อะฮะ ครับ
ไข่ใส่ชีส
ขยันนะพี่ <chuckles>
ก็บอกแล้วนี่เยอะ <laughs>
อ๋อ <laughs>
มันมีภาระเราดิ
มันมีภาระ
ครับ <chuckles>
ภาระมันบังคับ
ไม่หรอกถ้ารถไม่พังอ่ะก็อาจจะไม่วิ่งจะไม่ทำมันขนาดนี้
อ๋อ ครับ <chuckles>
ภาระทุกอย่างมันมาบีบบังคับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววันพุธนะถึงจะถามเฮียให้
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ขายถึงกี่ทุ่มอ่ะ
สองทุ่มจ้ะ
ก็เราจะมากินกัน
เมื่อวานหยุดใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะหยุดทุกวันอาทิตย์
เพราะว่าไม่ ไม่โดนเลย อ๋อ หยุดวันอาทิตย์
ใช่
อืม
ปกติยังได้มั่งใช่ไหม
ครับ
เนี่ยกินเจทำพิษ
อ๋อ ใช่ครับ
เงียบ
จริงครับ
อืมกินเจเขากินเจกันเยอะไง
คนน่าไปกินเจกันเยอะ ครับ เดี๋ยวใกล้จะออกเจแล้วมั้ง วันนี้วันที่อะไรครับ?
มีวันที่เท่าไหร่เราไม่รู้
อะฮะ
ไม่รู้เดือนรู้วันก็เขาเลย
อา ใช่ <chuckles>
จริงๆนะเดี๋ยวนี้
จริง ๆ ครับ เราจะมาวัน ๆ หนึ่งแป๊บ ๆ แป๊บ ๆ อ้าวเช้ามาอีกแล้ว
อืม ไม่ค่อยรู้เดือนรู้ตะวันก็เขาหรอก
<chuckles> โอ้โฮ นี่เขารักษาอะไร ทำไมคนรอเยอะจัง
หมออ่าความดัน
อ๋อ ครับ
หัวใจ เบาหวาน หมอเก่งไง
อ๋อ ครับ
ได้เยอะ
อา
ก็บอก <laughs> เขาอีกแล้ว
ลีลา
ครับ
อา
ธรรมดาสามไข่หนึ่งโรตีกรอบหนึ่ง
ปิดมันเปิดไมค์ใช่ไหมกล้อง
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ